สวัสดีครับผมอ๊อฟจากช่องเรื่องเล่าของคนที่หมดจากพนันนะครับหรือมีความเสียหายจากพนันออนไลน์ วันนี้เราก็มาเจอกันในคลิป อี พี ที่ตองหนึ่งนะครับ สำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ก็ได้มีน้องผู้ชายคนหนึ่ง ได้แสดงความรู้สึกของตัวเองเข้ามาในไลน์นะครับ น้องไม่ได้ติดพนันนะครับ แต่น้องติดยา น้องอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ เมื่อก่อนเคยไปทำงานที่กรุงเทพ ทีนี้ได้ไปติดยา เขาก็ไล่ออกจากบริษัท แล้วตัวเองก็ได้กลับมาอยู่บ้าน ทีนี้แหละครับพอกลับไปอยู่บ้าน ยามันก็เยอะ ตัวเองไม่มีเงินนะครับก็ไปขอแม่ ในช่วงแรกแม่ก็ไม่รู้ว่าติดยา ก็เห็นว่าไปกับเพื่อนๆ ที่ไหนได้ครับ ไปเสพ แล้วก็หลอน ตอนกลางคืนนี่ไม่รู้จักหลับจักนอนนะครับ ระบายอารมณ์ด้วยการพังประตูห้องน้ำบ้าง แล้วก็ เคลี้ยงจาน เคลี้ยงครกอะไรต่างๆนี่แหละ แตกเต็มบ้านไปหมดเลย ตอนนั้นแม่ก็ไม่รู้นึกว่าผีเข้า ก็เลยได้ ถามผู้ใหญ่บ้าน ว่าลูกตัวเองอ่ะ เหมือนโดนผีเข้า ผู้ใหญ่บ้านก็งงนะครับ ว่ามันใช่เหรอ แล้วก็เรียกไอ้หนุ่มคนนี้ไปถาม ไอ้หนุ่มคนนี้ก็บอกว่าผมไม่รู้เป็นอะไร ตอนกลางคืนเนี่ย มีอาการแบบหลอน แต่ว่าโกหกเขานะครับตามที่น้องพูดกับผมอะ นั่นแหละครับ พอหลังๆมาเนี่ย ก็ได้มีเพื่อนบ้าน เขามาบอกกับแม่ของไอ้น้องทิศคนนี้แหละ บอกว่าลูกตัวเองอะ ติดยาเสพติดนะ เห็นมันไปเสพยา อยู่ฝั่งนู้นหรืออยู่ฝั่งนี้เขาเห็นนะครับ ชาวบ้านนี่ก็หูตาสับปะรดอยู่แล้ว แล้วหลังๆมาเนี่ย ก็ทำร้ายแม่บ่อยมาก ตอนหลอนเนี่ย ไม่รู้จักแม่นะครับ ผมเองก็ถามน้องว่า เราคิดจะเลิกไหม น้องก็บอกว่า ผมพยายามอยู่หลายครั้ง แต่มันก็ไม่เป็นผลสักทีพี่ เวลามีเงินหน่อย ก็จะไปเสพ เพราะว่าตัวเองอ่ะเป็นหัวหน้าผู้บ่าวแนว อายุเยอะกว่าเขา น้องๆที่เสพ มีแต่ยี่สิบกว่า ตัวเองนะครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดแล้วยังคิดไม่ได้เลย เมื่อก่อนเคยมีแฟนมีครอบครัวนะครับ ที่เลิกกันก็เพราะสิ่งนี้แหละ ผมเองก็ได้ให้กำลังใจน้องนะครับณตอนนี้ก็ยังเลิกไม่ได้ อยากจะหาวิธีเลิก ผมก็บอกกับน้องว่า มีอยู่อย่างเดียวไปเอาเบอร์โทรของตำรวจมา ถ้ามีอาการอยากเสพอยากเล่นโทรไปหาเขาเลยหรือขี่รถไปที่โรงพัก เรายังไม่เล่นเขายังไม่จับหรอก แต่ถ้าเล่นแล้วเขาจับแน่นอน คือตำรวจเนี่ยเอาไปตรวจฉี่เป็นสีม่วงบ่อยมาก แล้วแม่เนี่ยก็ต้องเสียเงินบ่อยมาก แม่ของน้องเนี่ย หมดเงินกับการไปประกันตัวน้องเนี่ย ประมาณสองแสนแล้วนะครับ เงินที่ได้จากการขายที่เนี่ย ไม่ได้ใช้เลย ไปกับเรื่องไร้สาระนี่แหละ นี่คือแนวทางของผมนะครับให้ไปขอเบอร์ตำรวจมา อยากเสพโทรไปหาเขาเดี๋ยวเขาจะจัดการให้หาบ้านให้เราอยู่ เพราะว่าคนเสพยากับคนเล่นพนันเนี่ย เวลามีคนมาสอดส่องพฤติกรรมจับผิดเนี่ยจะไม่ชอบ จำเอาไว้เลยนะครับ หาคนอื่นมาจัดการ แล้วเราก็จะทรมาน แล้วก็จะค่อยๆลดแล้วก็ละไปเองนะครับ นี่ก็คือเรื่องราวโดยสังเขปของน้องไอทิศคนหนึ่ง ติดยาแล้วก็ยังเลิกไม่ได้ นำความเดือดร้อนมาให้กับพ่อกับแม่แล้วก็ครอบครัวไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆนะครับ พวกเราฟังแล้วก็เตือนสตินะครับถ้าใครมีลูกหลานติดยา ก็บอกกล่าวเขานะครับ หรือไม่ก็แนะอย่างที่ผมบอกเลยเอาเบอร์ตำรวจให้เลยครับมันจะได้จบๆไป ไม่งั้นมันจะไม่หลาบจำนะครับทุกคน และวันนี้ผมเองก็มีเรื่องราวของน้องผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งน้องได้แชร์ เรื่องราวของตัวเองเข้ามาในไลน์ผมหลายวันแล้ว แล้วผมก็ไม่มีเวลาได้เรียบเรียงแต่วันนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะ นำเสนอแล้วนะครับ โดยน้องผู้หญิงคนนี้ ทำงานดีมากนะครับ อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปฟังเรื่องราวของน้องผู้หญิงคนนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ สวัสดีค่ะพี่อ๊อฟ หนูชื่อบุษบานามสมมตินะครับ อายุ สามสิบสี่ ปี ทำงานเป็นสาวธนาคาร เงินเดือนก็พอประมาณ มีแฟนมีบ้าน แต่ยังไม่มีลูก ช่องทางในการรู้จักพนันของหนูก็คือเพื่อนๆ และตัวของหนูด้วย หนูเริ่มรู้จักพนันออนไลน์ได้สองปีค่ะ เท้าความไปก่อนหน้านั้นก็คือ คือในปี สองห้าหกศูนย์ หนูได้รู้จักกับพี่คนหนึ่ง เขาได้ลงทุนในตลาดหุ้น ในตอนนั้นชีวิตของพี่เขาดูดีมาก งานก็ทำ และยังได้กำไรจากหุ้นด้วย โดยพี่เขาศึกษาเรื่องเหรียญบิตคอยน์ค่ะ หลักๆก็คือซื้อถูกขายแพง อะไรประมาณนี้ค่ะ และหนูก็สนใจ พี่เขาเองก็แนะนำให้หนูไปอยู่ในทีมงานของนักลงทุน ในตอนนั้นหนูก็ตั้งใจศึกษาหาข้อมูลพอมีความรู้หน่อย หนูก็ได้ลงสนามจริงเพราะความใจร้อนของหนู พอเห็นค่าเงินลงหน่อย ก็ยอมขายขาดทุน เป็นบ่อยมากค่ะ แต่ก็ลงทุนไม่เยอะค่ะ แค่หลักหมื่น แล้วหนูก็หันมาลงทุนกับบริษัทต่างๆ ก็คือเป็นการซื้อหุ้นออมหุ้นนะครับ ที่ดูแล้วน่าจะมีกำไรถือไว้ระยะยาวดีกว่า สิ้นปีมาอาจจะมีกำไรบ้าง หนูมีความคิดอย่างนี้ แต่พอผ่านไปแค่สามเดือน หุ้นที่ซื้อเอาไว้มันก็ไม่กระเตื้องเลย วงเล็บก็คือไม่มีกำไรนะครับ คงที่บางวันก็ดูเหมือนจะติดลบ สุดท้ายหนูก็ได้เซลล์ <coughs> เซลล์ในที่นี้ก็คือขายนะครับ บายก็แปลว่าซื้อในภาษาของนักลงทุนในตลาดหุ้นนะครับ แล้วก็ขายออกแบบขาดทุน และหลังจากนั้นมาหนูก็เริ่มห่างจากการลงทุนทำแต่งานอย่างเดียว แต่ในใจอยากเป็นนักลงทุนอยู่ แน่นอนนะครับ เชื่อว่ามีใครหลายๆคนนะครับ เคยศึกษาเรื่องอย่างนี้มานะครับ ต่อเลยนะครับ และพอเข้าปี สองห้าหกหก มีเพื่อนสนิทของหนูคนหนึ่ง เขารู้ว่าหนูชอบลงทุน เขาจึงทักไลน์มาหาหนู พูดให้หนูฟังว่าเล่นเกมได้เงิน เล่นแค่หนึ่งนาทีก็ได้เงินแล้ว ไม่จำเป็นต้องศึกษา หรือมีความรู้ แค่ลงถูกก็รับเงินไปเลย แจ้งถอนง่ายเงินเข้าเร็ว ด้วยความโลภของหนู หนูจึงสอบถามรายละเอียดกับเพื่อนๆ พอฟังแล้ว มันก็น่าสนใจ หลังจากนั้นเพื่อนของหนูก็ส่งลิงก์ให้หนู แล้วหนูก็ทำการสมัครเร็วมากนะครับ เห็นไหม บางทีก็ละอายใจเหมือนกันค่ะ คือหนูทำงานด้านการเงินอยู่แล้ววงเล็บธนาคารนะครับ ยังจะให้เลขที่บัญชีเขาไปง่ายๆอีก เมื่อหยุดไม่อยู่กายพร้อมใจพร้อมเติมเงินเข้าเล่นค่ะ ไปเจอหน้าเว็บเกมหลากหลายไปหมดเล่นทุกเกมเล่นมั่วสนุกดี แต่ที่ไม่สนุกก็คือเงินที่เติมห้าร้อยบาทหมดค่ะ อืม ใช่ไหม เป็นเหมือนพวกเราทุกคนหรือเปล่าในตอนแรก ครั้งแรกก็ดวงไม่ดีเลยไม่เป็นไรหยุดก่อนและหลังจากนั้นมาตอนช่วงเลิกงาน ก็ได้ทักไลน์ไปหาเพื่อนว่าเขาเล่นเกมอะไร เพื่อนตอบว่า บาคาร่า งงมันคือเกมอะไรสงสัยก็เลยเข้าไปดู ทำตามเพื่อนบอกพอเห็นแล้วคิดในใจว่าเข้าท่าดี ทุนเดิมเราชอบป๊อกเด้งอยู่แล้ว ก็เลยตกลงปลงใจว่าเอาเกมนี่แหละง่ายดี ไม่ยุ่งยาก และก็ได้เติมเงินเข้าเล่น ครั้งแรกก็มีได้บ้างเสียบ้าง และก็มีอยู่วันหนึ่งลงโบนัสน้ำเงินห้าสิบบาท ได้แปดหลังกินยกฝั่งเลยได้ถอนที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทภายในวันนั้นนะครับ ดีใจมากเงินเข้าเร็วดีมีแรงใจทำงานเริ่มมีภาพจำกับมันเยอะขึ้น หนูเล่นหลังเลิกงานตลอดค่ะ เติมครั้งละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ช่วงแรกได้ถอนที่ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทเลยค่ะ บวกมาหลายเดือนค่ะ เริ่มมีเงิน เริ่มมั่นใจในตัวเองมากขึ้น พักหลังๆก็เริ่มจัดไม้หนักๆ สลับเบาบ้าง จากปกติลงไม้ละ สองร้อยถึงสี่ร้อย บาท ถ้ามั่นใจก็ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทค่ะ ถ้าโดนกินก่อนก็อาจจะมีทบถึง สองพัน กว่าบาทค่ะ หนูก็เล่นมาเรื่อยๆ เริ่มติดและเข้าเล่นทุกวันวงเล็บหลังเลิกงาน โดยรวมก็ยังดีอยู่ในปี สองห้าหกหก เห็นไหมครับ ในตอนแรกเนี่ยเราจะเอาแค่ร้อยสองร้อย แต่พอเวลามันผ่านไป มันเริ่มขยับนะครับ อยากได้แล้ว ก็ต้องอยากได้อีกนะครับผม อ่ะ พอเข้าปี สองห้าหกเจ็ด นี่ก็คือปีแห่งความหายนะของหนู หนูเริ่มเล่นเสียค่ะ เติมเงินเข้าไป ห้า ครั้ง ครั้งละ สามพัน บาท โดนกินแทบทุกไม้ โอกาสถูกน้อยมาก ภาพสะดุดบ่อยมาก เสียทุกคืนเริ่มหงุดหงิด มีอาการหัวร้อนอยากตามทุนคืน มีนะ ที่ได้ยินเขาเล่ากันต่อๆว่ามีคนข้างบ้านติดพนัน แล้วเป็นหนี้สินเขาเยอะหนีหนี้ไม่กลับบ้าน ไม่สนค่ะ อยากแต่จะได้อย่างเดียว และก็เล่นมาเรื่อยๆเริ่มนำเงินเก็บมาเติมเล่น ครั้งละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาท พอเสีย ครั้งต่อไปก็ หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น บาท เห็นไหมครับมันจะเริ่มจาก น้อยไปหามาก ได้แล้วก็ไม่ถอนไม่รู้ใจตัวเองคิดอะไรอยู่พอหมดก็เครียดหงุดหงิดหัวร้อน ในแต่ละคืนหลับยากมาก เพราะคิดมาก ใจอยากเลิกแต่ก็เลิกไม่ได้ เพราะติดหนักแฟนไม่รู้ที่สำคัญคือมีเงินในบัญชี เล่นหนักขึ้นเรื่อยๆลงไม้ละ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาท สาวธนาคารใจใหญ่จริงๆนะครับ คริเสียค่ะ หนักสุดก็คือไม้ละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท หนูป๊อกแปด เจ้ามือป๊อกเก้า ตามระเบียบพรรค หมดทุกคืนคืนละ เจ็ดหมื่น ถึง แปดหมื่น บาทโอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะครับ น้องใจใหญ่มากนะครับผม จนเงินเก็บในบัญชี ฟังดีๆนะครับ แปดแสน สามหมื่นห้าพัน บาทหมดภายในสองเดือนค่ะ เครียดมากแต่ก็ไม่เลิกค่ะเพราะเป็นคนมีเครดิตคือเครดิตดี ได้นำเงินในส่วนนี้มาเล่นเล่นเหมือนเดิมแทงเหมือนเดิมหัวร้อนใจร้อนลงหนัก โดนไปอีกฟังดีๆนะครับ สี่แสนกว่ากว่า รวมๆก็ ล้านกว่าบาทแล้วค่ะ เหมือนจะคิดได้ค่ะพี่อ๊อฟ และในครั้งล่าสุด ยืมเงินลูกพี่ลูกน้องมาอีก หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เอามาเล่นจนหมดรอบนี้หนูตาสว่างเลยค่ะ ได้แต่เครียดเสียใจทุกวันนี้ก็ยอมสารภาพกับแฟนว่าติดพนันออนไลน์ หมดทั้งเงินเก็บ และรวมหนี้ด้วย รวม ยอดได้เสียทั้งหมดก็น่าจะเกือบเกือบหนึ่งล้านห้าแสนบาท พอแฟนรู้เขาก็เสียใจแต่เขาก็ให้กำลังใจนี่ถือว่าดีมากนะครับ หลายคลิป ที่มีน้อง เอฟ ซี แชร์เข้ามาเนี่ย บางคนนะครับ อย่างที่พวกเรารู้กัน หมดแค่ สองสาม แสนนะ แต่แฟนเลือกที่จะไม่อยู่ด้วย แล้วก็หนีไปไปมีคนใหม่ แต่น้องคนนี้ ล้านกว่าบาทนะครับ แฟนก็ยังยิ้มได้ แล้วก็รอเวลา ให้กำลังใจ ที่ให้น้องผู้หญิงคนนี้กลับ มาเป็นคนใหม่แล้วก็เลิกพนันได้ ต่อเลยนะครับ และหนูก็สัญญากับเขาว่าจะตั้งใจทำงาน หาเงินมาปิดหนี้ให้ได้และจะหากิจกรรมทำด้วยการเข้าวัดนั่งสมาธิเพื่อให้จิตใจดีขึ้น และที่สำคัญจะรักแฟนให้มากขึ้นด้วยค่ะถูกต้องแล้วครับ สุดท้ายนี้หนูก็ขอฝากเรื่องราวของหนูด้วยนะคะ และที่สำคัญจะรักแฟนให้มากขึ้นด้วยค่ะ อย่าไปเล่นเลยนะคะการพนันมีเท่าไหร่ก็หมดค่ะโจรปล้นบ้านสิบครั้ง หรือไฟไหม้บ้านสิบครั้งยังเหลือที่ดิน แต่ติดพนันแค่ครั้งเดียวเราอาจจะไม่เหลืออะไรเลยก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ก็คือความรู้สึกของน้องผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ทำงานธนาคารเนาะ ใจอยากเป็นนักลงทุน อยากหารายได้เสริม ไม่พอใจกับเงินเดือนของตัวเอง ไม่พอใจ ในสิ่งที่ตนเองมีนะครับ แล้วก็ไม่พร้อมที่จะใช้เงินในบัญชี เมื่อไปรู้จักความเสี่ยง ทุกอย่างก็มีโอกาสหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ้น ถ้าเราไม่มีความรู้ ไม่มีข้อมูลดีๆเราก็มีโอกาสพลาด เพราะเราใจร้อน ยิ่งมาติดพนันออนไลน์ด้วยเนี่ยอย่าว่า แต่เรื่องศึกษาเลยครับ แค่คุณคิด คุณก็ประมาทแล้ว อย่างที่ผมบอก คนที่เขารีวิว เขาจะไม่เอาด้านเสีย มาถ่ายทอด หรือแชร์ให้พวกเราเห็นแน่นอน ก็มีแต่ผมนี่แหละ ที่เอาเรื่องเสียๆเอาเรื่องของคนที่หมด มาพูดมาแชร์ให้ทุกคนฟัง แล้วก็บอกวิธีเลิกไปในตัว ยังไงผมก็เป็นกำลังใจให้กับน้องบุษบาแล้วกัน แต่มันก็มีช่องโหว่ คือถ้าน้องบุษบามีเงินเข้ามาปุ๊บ ใจของน้องมันอาจจะเปลี่ยนเพราะเราเป็นคนใจใหญ่ ลงเดิมพันหนักมาก คือเราไม่คิดถึงใครเลยในตอนที่เราหัวร้อนแล้วใจใหญ่ ถ้าเป็นไปได้ ให้แฟนจัดการเรื่องเงินนะน้องบุษบา พี่ก็ไม่อยากแนะนำอะไรเรามากเราทำงาน ธนาคารด้วย รู้เรื่องเงินเป็นอย่างดี นี่ก็เหมือนจระเข้จมน้ำเลยนะครับน้องบุษบาเนี่ย น่าจะรู้อยู่แล้วว่าการโอนเงินไปหาเขา ช่องทางในการไปมันก็ตังหงิดใจกับความรู้สึกนิดๆกับวิชาชีพของเอง นิดๆนะครับ แต่เพราะความโลภอะไรก็ทำได้หมด เพราะเราทำตามใจตัวเองนะครับผม สุดท้ายนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ สู้ต่อไป บางทีเรามองว่าตัวเราหมดเยอะแล้ว ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ พวกเราก็มองคนอื่นที่เขาหมดเยอะๆไว้นะครับ บางคนนะครับ เงินเดือนออกมายังไม่ทันได้กดเลย เขามาตามเอาหน้าบริษัทแล้ว ไหนจะแอปเงินกู้เถื่อนอีก ที่คอยตามตัวเราทั้งที่โรงงานแล้วก็ที่บ้าน แล้วก็อื่นๆเยอะแยะไปหมดเลย มองหน้าใครไม่ติด โดนคนอื่นเขาดูถูกหลากหลายสารพัดเลยนะครับแต่เขาก็ยังอยากจะเลิก แต่ณตอนนี้ พวกเราถ้าติดปัญหาอยู่ด้านเดียวก็คือ ยังหวนพนันแล้วยังเลิกไม่ได้ ก็เอาใหม่นะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ คืออย่ามีเงินในบัญชีเท่านั้นเอง มีน้องๆพี่ๆหลายคน ถามผมเข้ามาในไลน์ว่า ผมหวนพนันบ่อยมากหนูหวนพนันบ่อยมากแล้วก็พี่หวนพนันบ่อยมาก จะท่องทำยังไง อยากเลิกมากแต่ก็เลิกไม่ได้ ผมเองก็ตอบกลับไปว่า ถ้าพวกเราทุกคนมีเงินในบัญชี ยังไงก็เลิกพนันไม่ได้ เพราะมันคือองค์ประกอบเดียวที่จะทำให้เราโอนเงินไปเล่นกับเว็บพนัน ถูกต้องไหม เพื่อนเราโอนมาให้เราแล้วเราเล่นได้ไหมไม่ได้ เพราะองค์ประกอบเหล่านี้มันเป็นของคู่กัน ยืนยันทางตัวบุคคล แต่เราห้ามยืนยันทางการกระทำก็คือนิ้วมือนะครับห้ามโอนไป ยิ่งถ้าไม่มีเงินในบัญชียิ่งดีที่สุดนะครับผมฝากทุกคนด้วยนะครับ โอเคนั้นผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับแล้วก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ